สวัสดีค่ะ นักเรียนธรรมศึกษาทั่วโลกทุกท่าน พบกันเป็นประจำนะคะในรายการธรรมศึกษา รายการดีๆ ที่นำเสนอเนื้อหาสาระที่เหมาะกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและสร้างบารมีกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะได้สรุปเนื้อหาในวิชาธรรมวิภาคของธรรมศึกษาชั้นโทค่ะ จะมีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรนั้นไปติดตามชมจากพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพรท่านผู้ชม DMC ทุกๆท่าน วันนี้ก็ปกติครับ อาตมาภาพพระมหาสมบัติธรรมทีโปและท่านพระอาจารย์มหาสมศรียติสุโร จะได้มาให้ความรู้สรุปประเด็นเนื้อหาสำคัญครับของวิชาธรรมวิภาค แต่วันนี้จะเป็นชั้นโท ซึ่งจะมีใจความและก็เนื้อหาหลักๆอย่างไงนั้น พระอาจารย์สมศรีอธิบายนะครับ
ครับ วิชาธรรมวิภาคนะครับ ก็คือการเอาหัวข้อธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรต่างๆนะครับมารวบย่อให้กระทัดให้จำง่ายนะครับ
ครับผม
ซึ่งท่านจะจัดไว้เป็นหมวดหมวดนะครับเช่นหมวด 2มีอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
หมวด3หมวด 4หมวด5หมวด6หมวด7หมวด8ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่จะนิยมออกข้อสอบเยอะๆก็คือหมวดต้นๆนะครับ
อ๋อ หมวดต้น
ก็คือหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4 พวกนี้นะครับเนื่องจากว่าง่ายแก่การจดจำ
ๆครับผม ครับ
แล้วก็เอาไปใช้ง่ายนะครับ
ครับผมซึ่งเนื้อหาหมวดแต่ละหมวดเนี่ยต้องจำไหมครับ
เนื้อหาแต่ละหมวดก็เราไม่จำเป็นต้องไปจำว่าหมวดนั้นมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็จำเป็นเรื่องๆไปเลย เช่นกรรมฐาน2อย่างนี้ครับ มีอะไรบ้างนะ
สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน
ใช่ครับ
ถ้าสมัยเป็นเณรนี่รู้สึกว่าจะเคยท่องกันแล้วก็จำได้เยอะนะครับ
ใช่ครับ ก็ท่อง ครับ เพราะว่าถึงทุกวันนี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องท่องนะครับเนื่องจากว่าข้อสั้นๆนี้ท่องเราสามารถเอาไปใช้สอนตัวเองได้ด้วยเอาไปสอนให้ผู้อื่นรู้ตามได้ด้วย
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ ถ้าเราอ่านแล้วเข้าใจเฉยๆมันก็จะลืมง่ายนะครับ
ต้องเอาไป
มันก็จะลืม ถ้าท่องได้ก็จะดีนะครับ
ครับผมถ้าท่องได้แล้วก็เมื่อไปศึกษาเพิ่มเติมไปค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างวิปัสสนากรรมฐานอย่างเงี้ยสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเงี้ย
สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานครับ
ถ้าเมื่อเราเข้าใจแล้วว่ากรรมฐานสองอย่างนี้มีความสำคัญยังไง แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยจะเกิดผลยังไง ก็จะเป็นประโยชน์
ใช่ครับ
ครับต่อการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชน และก็ผู้ที่สนใจทุกท่านอย่างสูงสุดเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าบางทีเราอาจจะปฏิบัติธรรมนะครับ
ครับ
รู้ธรรมอะไรนะครับ แต่ว่าพอมีคนอื่นมาซักมาถามนะครับ เราก็จะได้ พูดให้มันเข้ากับหลักวิชาการได้ถูกต้อง ก็จะเป็นที่เชื่อถือ
ก็จะได้มีหลัก อ้างอิง
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดไปลอยๆไม่มียกเข้าไปอ้างอิงว่าตรงกับหมวดธรรมข้อนั้นข้อนี้นะครับ เขาก็จะหาว่าเรายกเมฆขึ้นมาพูดหรือเปล่า มีหลักฐานอะไรหรือเปล่าครับ
ครับผม
ความเชื่อถือก็จะลดน้อยลงไป เขาก็จะไม่ได้ประโยชน์จากการพูดของเราการแนะนำของเรานะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นการปิดกั้น
โดย
หนทางสวรรค์ของเขาไปด้วย
ใช่ครับ โดยเฉพาะ ชาววัดนะครับ
ครับผม
เขาบอกว่าเราเข้าวัดแล้วรู้ธรรมะอะไรบ้าง
อืมใช่ครับ
คือทานศีลภาวนานี่เรารู้อยู่แล้ว แต่หมวดธรรมะที่แยกย่อยออกมา อย่างกรรมฐาน2
ครับ
ปฏิสันฐาน2 หรืออะไรต่างๆเหล่านี้
ครับผม
ถ้าเราได้รู้เพิ่มเติมเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งเป็นการช่วยเสริมให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ
ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วการสร้างบารมีเราก็จะได้กว้างขวางมากขึ้น
ครับผม
นะครับ ไปสอนให้ตัวเองได้ด้วยสอนคนอื่นได้ด้วย
ครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมา เอาคำถามคำตอบครับ
ครับ
ก็มาพูดกันเช่นเคย ถามแล้วก็เฉลยนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทาง ว่าแต่ละหมวดแต่ละบท เขาออกข้อสอบในแนวไหนบ้างนะครับ
ครับผม
ก็จะได้ถามพระอาจารย์มหาสมศรีนะครับ อย่างเช่นคำถามแรก ผู้จะบรรลุถึงปรมัตถประโยชน์หรือพระนิพพานต้องปฏิบัติธรรมข้อใด ก.สมถกรรมฐาน ข.ศรัทธา ศีลจาคะปัญญา ค.วิปัสสนากรรมฐาน ง.สัจจะธรรมขันติจาคะ
ครับ ข้อนี้ก็คือข้อคอควายนะครับวิปัสสนากรรมฐาน นะครับ
ครับผม
แต่ ก็คือโดยหลักแล้วกรรมฐานนี่มันก็จะปฏิบัติไปตามขั้นตอนอยู่แล้วนะครับก็คือปฏิบัติ สมถะให้ใจสงบเรียบร้อยแล้วนะครับมันถึงจะไปขึ้นสู่วิปัสสนาได้นะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ถ้าพอวิปัสสนาแล้วถึงจะสามารถที่จะบรรลุพระนิพพานได้ ครับผม
ใช่อ๋อครับผม ก็คือต้องวิปัสสนากรรมฐาน
ครับผม
แต่ที่จริงแนวทางการปฏิบัติเรามันก็ไล่ตั้งแต่สมถะไปอยู่แล้ว
ใช่ครับถ้าใจเราไม่สงบวิปัสสนามันก็เกิดไม่ได้
ครับผม
มันต้องสงบก่อน
อ๋อครับ ต่อไปครับ ผู้ที่ชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ชื่อว่าหลงยึดติดในอะไร กกิเลสกาม ขวัตถุกาม คกามตัณหา งภวตัณหา
ครับผมข้อนี้ก็คือข้อขอไข่นะครับคือวัตถุกาม
วัตถุกาม
นะครับกามนี่แปลว่า ความใคร่ใช่ไหมครับ
ความ ครับผม
ซึ่งก็มีทั้งสองคือกิเลสกามวัตถุกาม กิเลสเป็นเหตุใคร่แล้วก็วัตถุอันน่าใคร่นะครับ
อันนี้ก็คือติดเกมก็คือวัตถุ
ใช่ครับ ก็คือมันต้องมีวัตถุมาล่อนะครับก็คือมันเกิดกิเลสในใจเสร็จแล้วแหละนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีวัตถุ
อ๋อหมายถึงว่าเป็นเครื่องล่อใช่ไหมครับ
อันนั้นมาดึงไว้ ใช่ครับ
เป็นวัตถุกาม
ครับผม
ครับผมข้อต่อไปการบูชาที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญคือ กอามิสบูชาขอปฏิบัติบูชา คถวายสังฆทานงถวายผ้าอาบน้ำฝน
ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนะครับ ก็คือข้อขอไข่ปฏิบัติบูชานะครับซึ่งสรรเสริญว่าเป็นเยี่ยม
ครับผม
ที่จริงพระองค์ก็สรรเสริญทั้งสองนะครับทั้งอามิสบูชาและก็ปฏิบัติบูชา
ครับ
แต่ว่าที่สรรเสริญว่าเยี่ยมก็คือปฏิบัติบูชาครับ
ครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นการบูชาที่ทำให้ผู้บูชาเนี่ย ได้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส
ใช่ครับ ครับ เป็นหนทางที่ตรงต่อมรรคผลนิพพานที่สุด
ครับผมส่วนการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการ
มันก็ยังอ้อมอยู่
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นการทำบูชาที่ได้บุญ
ครับ
ในส่วนหยาบๆครับต่อไปครับข้อใดจัดเป็นปฏิบัติบูชา
ครับผม
กสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมขอถวายพระพุทธรูปคบูชาด้วยดอกไม้งอรักษาศีลห้า
ครับคำตอบอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือข้ององูรักษาศีลห้าใช่ครับ
รักษาศีล ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา
เป็นการ ใช่ครับ ปฏิบัติแล้วตัวเองได้โดยตรงเลยนะครับ
ไม่ใช่สร้างที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
สร้างสถานที่
ใช่ครับ
อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อันนั้นก็เป็นเรียกว่าอามิสบูชานะครับ เป็นวัตถุสิ่งของขึ้นมานะครับ
อ๋อ ครับผม คำถามต่อไปนะครับ วิหิงสาวิตกมีกิเลสใดเป็นมูลเหตุ กราคะขอโทสะคโมหะงอโลภะ
คำตอบก็คือข้อขอไข่โทสะนะครับวิหิงสานี่คือ
วิหิงสาในความเบียดเบียน
ใช่ครับความเบียดเบียนวิตกก็คือความตรึกนะครับ
ตรึกที่จะเบียดเบียนคนอื่น
ก็คือ ใช่ครับคิดแต่เรื่องที่จะเบียดเบียนเอาเปรียบคนอื่นตลอดนะครับก็คือมีความมีโทสะเป็นมูลใช่ครับ
ครับ เป็นมูล คนที่มากไปด้วยโทสะ
ครับผม
นิดๆหน่อยๆก็ขัดเคืองโกรธแค้นเก็บไว้ในใจสั่งสมไว้ในใจ
อืม ครับ ครับเก็บแล้วก็หาทางที่จะแก้แค้นอะไรเขาอีกนะครับ
ก็ ครับผมพวกนี้ก็คือวิหิงสาวิตกนะครับ ข้อต่อไปครับข้อใดจัดเข้าในวิหิงสาวิตกความตริในทางเบียดเบียน กชนไก่ด้วยหวังสนุก ขอขโมยของด้วยหวังจะรวยคอวางระเบิดด้วยมุ่งร้ายงอฆ่าด้วยหวังจะชิงทรัพย์
ครับผม อันนี้ก็คือข้อ คอควายนะครับ ก็คือวางระเบิดด้วยหวังจะมุ่งร้าย
วางระเบิด
ก็คือหนักสุดนะครับ
ครับผม
อันอื่นมันก็อาจจะ ไม่หนักเท่าอันนี้นะครับ
อือฮึ
เช่นชนไก่อย่างนี้นะครับ
ครับ
มันก็เบียดเบียนเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่หนักเท่าอันนี้
ครับ อือฮึ
นะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปคือไม่ได้มีจิตอาฆาตมาตร้ายอะไร
ใช่ครับ อันนี้แค่เพื่อสนุกอะไรธรรมดา
เพื่อสนุกเพื่อเงินเดิมพันนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
ขโมยของหวังรวยก็ไม่ใช่ตกลงก็คือข้อ
อันนี้พวกโลภ คอควาย
วางระเบิดด้วยมุ่งร้ายนะครับ
ใช่ครับ
คำถามต่อไปคนที่คิดจะทำร้ายคนอื่นตลอดเวลาเพราะถูกวิตกใดครอบงำกกามวิตกขอพยาบาทวิตกคอวิหิงสาวิตกงอวิตกจริต
ข้อนี้ก็คือพยาบาทวิตก
ครับ
ก็คือพอ ก็คือพวกผูกโกรธนั่นเองนะครับผูกโกรธผูกพยาบาทเขานะครับ
ครับผม
ก็คิดจะแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับ
คำถามต่อไปครับ คิดอย่างไรจัดเป็นเนกขัมมวิตก ก็คิดต้องการมีคู่ครองขอคิดหนีปัญหาชีวิตคอคิดทำร้ายตัวเองงอคิดออกบวช
ครับ ข้อนี้ก็คือข้ององู
คิดออกบวช
คิดออกบวชครับ เพราะว่าเนกขัมมะก็คือแปลว่าการออกนะครับ
ครับ
ออกจากกามนะครับเนกขัมมะ
ออกจากกามออกบวชนั่นเอง
ใช่ครับออกบวชก็คือคิดที่จะออกจากกามนั่นเอง
ครับผม ก็ง่ายๆครับ ไฟเผาใจมนุษย์3อย่างมีอะไรบ้าง กราคะตัณหาอิจฉาขอราคะอิจฉาโทสะคอราคะโทสะโมหะงอตัณหาอิจฉาโทสะ
ครับ ไฟในที่นี้ถ้าภาษาบาลีก็คืออัคคิใช่ไหมครับ
ครับผม
อัคคิไฟก็คือข้อควายนะครับ ราคะโทสะโมหะ
โทสะโมหะ
ถ้าศัพท์เต็มก็คือราคะคิโทสะคิโมหะคิครับ
โมหะคิ
ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะนั่นเอง
ไฟที่เสมอด้วย ราคะโทสะโมหะนี่ไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ถือว่าเป็นไฟที่สุดยอดเผาไหม้เราจนกระทั่ง ในภพนี้จนถึงไปในอบายเลยนะครับตามไปเผาไหม้ได้
ครับ ไฟโดยทั่วๆไปเนี่ยอย่างมากก็ทำให้เราตาย
ใช่ครับ อย่างมากก็ตายในชาตินี้ก็แค่นั้น
ในชาตินี้ครับ
ครับผม
แต่ไฟราคะโทสะโมหะนี่จะ แผดเผาใจของเราไปทุกภพทุกชาตินะครับ คำถามต่อไปครับ ความเป็นใหญ่ใครๆก็ชอบแต่ถืออะไรเป็นใหญ่จึงจะดี ก็ถือตนเองเป็นใหญ่ขอถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ คอถือประชาชนเป็นใหญ่งอถือธรรมะเป็นใหญ่
ครับ คำตอบที่ถูกก็คือข้ององู
ครับถือธรรมะเป็นใหญ่
ถือธรรมเป็นใหญ่ ใช่ครับ
ครับ
ความเป็นใหญ่ก็คือถ้าเป็นศัพท์ธรรมะเขาเรียกว่าอธิปไตยใช่ไหมครับ
อธิปไตย
อันนี้ก็คือต้องยึดถือหลักธรรมาธิปไตยเป็นใหญ่
ครับ
นะครับ
และประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตยนี่แตกต่างกันไงครับ
ครับ ก็แตกต่างกันเยอะนะครับ
ครับ
ประชาธิปไตยก็คือเอาเสียงส่วนมากเป็นหลัก ส่วนมากอาจจะเห็นถูกมั่งผิดมั่งก็ไม่เป็นไร ก็ให้ข้างมากว่ายังไงก็ตามนั้น
ครับ
อันนี้คือประชาธิปไตย แต่ธรรมาธิปไตยเอาความถูกต้อง
ครับ
คำว่าถูกต้องก็คือถูกทำนะครับ
ถูกทำ
ถูกทำ นะ ถึงจะมีถูกแค่คนเดียวเราก็ยึดตามนั้นถ้าคนนั้นเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมพูดถูกต้องตามหลัก
อ๋อ
ธรรมนะครับ
อย่างนี้ทุกคนก็ต้องประพฤติธรรม
ใช่ครับ
ไม่งั้นถ้าไม่ประพฤติธรรมความเห็นวิปริตถ้าคนส่วนใหญ่มีความเห็นวิปริต ก็แย่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
สังคมก็แย่เข้าไปใหญ่
เพราะว่าทุกวันนี้เรายึดหลักประชาธิปไตยในการปกครอง
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจะไปดีได้ก็คือคนส่วนใหญ่ต้องมีความเห็นถูก
มีความเห็นถูกทำนองคองธรรม
ต้อง ใช่ครับถึงจะโหวตอะไรออกมาแล้วมันถึงจะถูกทำนองของธรรมได้
ครับผม ความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่เรียกว่าอะไร กกามตัณหาขอภวตัณหาควิภวตัณหางอกิเลสตัณหา
ครับอันนี้ก็คือข้อขอไข่
ภวตัณหา
ภวะตัณหานะครับตัณหาก็คือความอยากนะครับ
ครับภวะ
ภวะคือภพ
ภพ
ใช่ครับ
หรือแปล
หรือความมีนะครับ
ความมี
ใช่ครับอันนี้มาจากภูธาตุก็ได้ภูธาตุในความมีความเป็นในภาษาบาลีนะครับ
อ๋อครับอันนี้แยกเข้าไป
ให้มันชัดเจนไปนะครับจะได้จำง่าย
ให้เห็นกันชัดเจนนะครับ ภวะแปลว่าความมี
ครับผม
ภวติแปลว่าย่อมมี
ใช่ครับภาวะตัณหาก็คืออยากมีอยากเป็นโน่นเป็นนี่อยากมีนั่นมีนี่ไปไม่สิ้นสุด
ครับ เป็นกริยา อยากเป็น
นะครับ
นายกอยากเป็น
อยากเป็นนายกเสร็จก็อยากจะเป็น
ครับ
ผู้นำโลกเป็นอะไรไปอย่างนี้นะครับไม่มีที่สิ้นสุด
ครับผม
อันนี้เรียกว่าตัณหาเหมือนกัน
ครับแต่เป็นภวตัณหา
นะครับ ใช่ครับ
ภวตัณหานี่ก็คือถ้ามีมากเกินไปก็เป็นอันตราย
ใช่ครับ
อย่างสงครามทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มีขึ้นเพราะภวตัณหา
ครับผม
อยากรวย
คำว่าตัณหานี่ก็คืออยากเกินตัวนั่นเองเรียกว่าตัณหาถ้า
ครับผม ครับ
มีเท่าไหร่แล้วก็พอใจแค่นั้นนะครับหรืออยากโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นอันนี้ไม่จัดเป็นตัณหานะครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็เรียกว่าเป็น
ไม่เบียดเบียนตน
และผู้อื่น
คนอื่นแล้วก็ตนด้วย
ใช่ครับ
อย่างเช่นเบียดเบียนตนก็คืออยากมากจนมีทุกข์
ใช่ครับอยากมากจะมีทุกข์อันนี้ก็เรียกว่าตัณหาเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ ครับผม
หรือไปอยากจนไปเบียดเบียนคนอื่นให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ
ก็เป็นตัณหาเหมือนกันครับ
ครับผม คำถามต่อไปครับข้อใดทำให้พระองค์เป็นพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์กโลกัตถจริยาขอพุทธัตถจริยาคยาตัถจริยางออัตถจริยา
ครับ คำนี้อันนี้นะครับก็คือข้อขอไข่ พุทธัตถจริยานะครับ
พุทธัตถะ ครับผม
ซึ่งพระพุทธเจ้าพุทธจริยามี3ประการครับ ก็คือ
ครับผม
โลกัตถจริยานะครับ
ครับ
พุทธัตถจริยาแล้วก็ญาตถจริยานะครับ
ครับผม
ก็คือการ
พุทธ
จริยาแปลว่าความประพฤติ
ครับผม
โลกัตถจริยาคือประพฤติสงเคราะห์โลกนะครับ
ครับ
พุทธัตถจริยาก็คือประพฤติในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าก็คือเทศสั่งสอน นะครับสิ่งที่ได้ตรัสรู้มา
ครับ ครับ
ญาตถจริยาก็คือประพฤติเพื่อสงเคราะห์ญาติของตัวเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งคนทั่วไปก็โลกถจริยาก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระภิกษุทั่วไปหรือญาตถจริยาก็ทำได้แต่พุทธถจริยาเนี่ยมีทำได้พงเดียวคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
ครับ คำถามต่อไปครับ อยากเห็นคนไทยอยู่ดีกินดีหมายถึงข้อใด กเมตตา ขอกรุณา คมุทิตา งอุเบกขา
ครับผมอันนี้ก็คือข้อ กอไก่เมตตานะครับ
เมตตาใช่ไหมครับ
ครับผมเมตตากับกรุณานี่ต้อง พยายามทำความเข้าใจบ่อยๆนะครับมันใกล้เคียงกันอาจจะสับสนนะครับ
อืม ครับ
เมตตาก็คือ อยากเห็นคนอื่นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเช่นเขาอาจจะมีความสุขอยู่แล้วก็อยากให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
อยากเห็นคนอื่นได้ดี ครับผม ครับ
นะครับแต่ถ้ากรุณานี่คือเขาตกทุกข์ได้ยากเช่นเกิดภัยพิบัติเกิดไฟไหม้น้ำท่วมอะไรพวกนี้เรามีความกรุณาที่จะไปช่วยเหลือเขาให้พ้นทุกข์นะครับ
อ๋อ ครับ
ต้อง
เมตตานี้ยังไม่ลงมือ
ใช่ครับผมหรือบางทีก็อาจจะลงมือก็ได้นะครับ
อืม
ก็คือไปช่วยสนับสนุนให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม
เช่นเห็นคนไทยก็อยู่ดีมีสุขอยู่แล้วเราก็ไปช่วย สงเคราะห์ในเรื่องของอาชีพอะไรที่มันมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นกอไก่นะครับ เมตตา
ครับผม
อะไรเป็นข้าศึกโดยตรงของเมตตา กกามราคะ ขอริษยา คอพยาบาท งอวิหิงสา
ครับ ข้อนี้ก็คือข้อคอควายนะครับพยาบาท
พยาบาทนะครับ
ก็ตรงข้ามกับเมตตานั่น
ปัญหาข้อต่อไปครับ โสดาบันแปลว่าอะไร กผู้ประเสริฐสูงสุด ขอผู้ไกลจากกิเลส คอผู้ไม่มาสู่โลกนี้อีก งอผู้ถึงกระแสพระนิพพาน
ครับคำแปลของโสดาบันก็คือข้ององูนะครับพูดถึงกระแสพระนิพพาน
พูดถึงกระแสพระนิพพาน
นะครับ
ครับ
โสตานี่แปลว่ากระแส
กระแส
ครับผม
ปันครับ มาจาก
กับปันนะก็คืออาปันนะคือถึงนะครับมาถึงนั่นเอง
ถึงใช่ไหมครับ ครับผม
นะครับ
กระแสพระนิพพานก็คือเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้น
ครับผม
เหมือนเราจะไปเชียงใหม่ก็เราขึ้นรถปุ๊บ
ครับผม ก็คือ
ก็ถือว่า
เข้า มุ่งตรงต่อพระนิพพานแล้ว
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ กิเลสที่เป็นดุจกระแสน้ำท่วมใจสัตว์เรียกว่ากโอคะ ขอโยคะ คออาสวะ งอโลภะ
อันนี้ก็คือข้อกอไก่โอคะ
โอคะ
นะครับ
ก็เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อเรียก
โอคะนี่แปลว่าน้ำนะครับ
ครับผม กระแสน้ำหรือ ห่วงน้ำนั่นเอง
ห้องน้ำใช่ครับที่ท่วมทับสรรพสัตว์
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ครับคือ
เป็นการ ใช้เรียกกิเลส
ใช่ครับเป็นชื่อกิเลสอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม การปกป้องพระพุทธศาสนาควรเป็นหน้าที่ของใคร กบริษัทสี่ ขอพระภิกษุ คอุบาสกอุบาสิกา งอรัฐบาล
กับ การปกป้อง พุทธศาสนาก็คือควรเป็นหน้าที่ของบริษัท4นะครับก็คือข้อกอไก่นั่นเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าจะให้ แค่พระภิกษุหรือว่าอุบาสกอุบาสิกาหรือรัฐบาลทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ครับผม
ก็ต้องร่วมกันทุกฝ่ายนั่นเองก็คือบริษัทสี่ต้องช่วยเหลือกัน
ครับ บริษัทสี่
นะครับ
ก็คงรวมถึงนายกด้วยมั้งครับ
ครับนายกก็เป็นถือว่าเป็นอุบาสกบริษัทนะครับซึ่งก็มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นเองนะครับก็คือพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่านั่นเองต้องช่วยกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมไม่ใช่บริษัทชินวัตรเทเลคอมใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นบริษัทของพระพุทธศาสนา
อ๋อครับผม
นะครับบริษัท
คำถามต่อไปครูไม่ยอมสอนศิลปะวิทยาแก่ศิษย์ทั้งหมดเพราะกลัวศิษย์รู้ทันจัดเป็นก กุลมัจฉริยะขอลาภมัจฉริยะควันนะมัจฉริยะงอธรรมมัจฉริยะ
ครับ อันนี้ก็คือข้ององูนะครับ
ครับ
ธรรมมัจฉริยะ
ตรณีธรรมะ
ครับ ครับผมมัจฉริยะอันนี้แปลว่าตระหนี่นะครับตระหนี่ธรรมะตระหนี่ความรู้นะครับ
ความรู้ ครับผม
เป็นความตระหนี่ประเภทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเกิดขึ้นกับใครแล้วก็ทำให้จิตใจสมองจิตใจคับแคบ
ครับผม
นะครับ
ต่อไปครับคนมีวิตกจริตควรแก้ด้วยการเจริญ กอสุภกรรมฐานขอเมตตาภาวนาคมรณสติกรรมฐาน งออานาปานสติกรรมฐาน
ครับผม ก็ คือข้ององูนะครับต้องแก้ด้วยอานาปานสติกรรมฐาน นะครับ
ครับคนมีวิตกจริตนี่ก็คือ คิดเล็กคิดน้อย
ใช่ครับคิดเล็กคิดน้อยยุ่มยิ้มนะครับอะไรก็คิดไปหมด
ยุ้มหยิม ครับก็ทำให้
คิดเป็นเรื่องร้อนอกร้อนใจไปหมด
ใจไม่หยุดไม่นิ่ง
ครับผม
นั้นก็ต้องกำหนดอานาปานสติ กำหนดลมหายใจ
ครับผม ครับ
นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง คำถามต่อไปครับ บรรลุแล้วจะรู้เองคือธรรมคุณข้อใด กอากาลิโกขอสันทิฏฐิโกคอโอปนยิโกงอเอหิปัสสิโก
ครับคำตอบข้อนี้ก็คือข้อขอไข่
สันทิฏฐิโก
สันทิฏฐิโกนะครับคือสามารถ รู้แจ้งเห็นแจ้งได้ ด้วยตัวเองนะครับคือธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยใครประพฤติปฏิบัติคนนั้นก็รู้เห็นเองได้
ด้วยตัวเอง ครับผมพระพุทธเจ้า
นะครับไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาบอก
ครับพระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้ชี้แนะ
ใช่ครับถ้าชี้มา
ส่วนผู้ที่จะเห็น
เราไม่ไปประพฤติปฏิบัติก็ไม่เห็นนะครับ
ครับ
ต้องไปประพฤติปฏิบัติเอง
ไม่มีใครทำให้ใครบริสุทธิ์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อไปครับการตั้งใจแน่วแน่ที่จะสร้างความดีเป็นบารมีอะไร กทานบารมีขอขันติบารมี คศีลบารมีงออธิษฐานบารมี
ครับผมข้อนี้ก็คือข้ององูนะครับอธิษฐานบารมี
อธิษฐาน ครับผม
นะครับซึ่งเราก็ ต้องพยายามพูดบ่อยๆนะครับเรื่องอธิษฐาน
ครับ
เนื่องจากว่ามีข้อถกเถียงกันเยอะนะครับ
ครับผม
บางพวกก็บอกว่าทำบุญแล้วอธิษฐานเนี่ยเกิดความทำให้เกิดความโลภขึ้นมานะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ครับ ครับผม
แต่การอธิษฐานถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าใครไม่อธิษฐานนี่ ถือว่าบารมีไม่ครบแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
บารมีไม่ครบ ครับ
จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องบำเพ็ญข้อนี้คืออธิษฐานบารมี
ครับ ครับผม
นะครับ
เพราะบางคนคิดว่าทำบุญก็ได้บุญไปแล้ว
ครับผม
จะไปหวังอะไรใช่ไหมครับ
ครับผม เราก็ คือหวังเพื่อจะให้บุญนั้นช่วยผลักดันให้เราดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับให้ตั้งมั่นยิ่งขึ้นไปไม่ใช่
ครับผม ก็เรียกว่าบุญต่อบุญ
ใช่ครับไม่ใช่ทำแล้วก็ปล่อยเลยตามเลยแล้วแต่แล้วก็กลายเป็นคนไปเรื่อยๆวันๆนะครับทำอะไรก็
ครับ
ไม่รู้จะถึงจุดมุ่งหมายเมื่อไหร่นะครับ
ครับผม คำถามต่อไปครับ พระมหาชนกได้บำเพ็ญบารมีข้อใดเป็นพิเศษ กขันติบารมีขวิริยบารมีคเมตตาบารมีงปัญญาบารมี
ครับข้อนี้ก็ถือว่าคงไม่ยากเท่าไหร่นะครับเรื่องมหาชนกเราก็คงพอรู้นะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่
ครับผม วิริยะบารมี
วิริยะบารมีครับ
เพราะว่าท่าน ใช้วิริยะ ในการสร้างบารมีข้าม น้ำข้ามทะเลใช่ไหมครับ
ครับผม ซึ่งการสร้างบารมีพระพุทธเจ้าท่านก็ชาติหนึ่งก็สร้างหลายๆอย่างรวมกันนะครับแต่ว่าจะมีอย่างไหนเป็นพิเศษเด่นๆ
ครับ เด่น ครับผม
ในชาตินั้นๆนะครับก็จะเป็นพิเศษขึ้นมา
อย่างบาง ครับอย่างบางชาติก็ออกบวช
ใช่ครับบอกในเรื่องเนคขมมะ
เป็นเนคขมมะ
หรือบางชาติเล่นบางชาติก็จะเรื่องปัญญานะครับเรื่องมโหสถบัณฑิตอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับ ข้อต่อไปครับคนร้ายถูกตัดสินประหารชีวิตชื่อว่าเป็นผู้ได้รับผลกรรมใด กทิฏฐธรรมเวทนียกรรมขอุปัชชเวทนียกรรมคอปราประเวทนียกรรมงอโหสิกรรม
ครับผมคำตอบก็คือข้อกอไก่ ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรม
ครับ
นะก็คือกรรมที่ ให้ผลในชาตินี้ทันตาเห็นเลยนะครับไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้าหรือชาติไหนซึ่งกรรมก็มีการให้ผลหลายระดับนะครับ
อืม ครับ ครับผมอันนี้ต้องไปดูกรรม12ใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งมีรายละเอียดเยอะเราไปอ่านแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะเราทำสิ่งโน้นสิ่งนี้มาทำไมมันให้ผลต่างๆกันแล้วก็สามารถที่จะแยกแยะออกว่าอ๋อมันก็ให้ผลอยู่ใน
ครับ
กรรม12อย่างนี่แหละนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง่
ครับไม นอกเหนือจากนี้
ไม่นอกเหนือจากนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องความเป็นจริงของชีวิตได้มากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับ
ใครที่ศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม หรือว่าศึกษาเรื่องกรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แยกให้เห็นในรายละเอียดเลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าถ้าได้ศึกษาแล้วจะเข้าใจว่าที่เราเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ล้วนมาจากการกระทำทั้งนั้นเลย
ใช่ครับแล้วเราก็จะเป็นผู้หนักแน่นนะครับในการสร้างบุญกุศลไม่ใช่เจอทำความดีมาซะเยอะแยะเจออุปสรรคอะไรนิดหน่อยก็หาว่าบุญไม่ส่งผลความดีไม่ส่งผลอย่างนี้นะครับ
ครับผม
แสดงว่าเรายังเข้าใจเรื่องกรรมยังไม่ถ่องแท้นะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมถ่องแท้เราจะสามารถรู้ได้อ๋อที่เราทำมาขนาดนี้แล้วมันส่งผลนี้มันเพราะกรรมอะไรกรรมอะไรนะครับเราก็จะเข้าใจได้ถูกต้องแล้วก็
ครับผม ครับ
จะได้ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจนะครับจะได้ไม่ไปจับแง่คิดผิด
ครับ
นะครับกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปนะครับถ้าใครไปจับแง่คิดผิดนี่
ครับ ก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมองเห็นกันแค่ชาตินี้
ครับผม
เรายังไม่สามารถที่จะระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วแล้วมาเราทำอะไรมา
ครับผม
เราสั่งสมบาปหรืออกุศลกรรมอะไรมาบ้าง อันนี้เราก็ต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเยอะๆ
ใช่ครับซึ่ง
เพื่อเราจะได้ไปรู้ไปเข้าใจ กฎแห่งกรรมยิ่งขึ้น
ครับผม ครับถ้าเรายังไม่รู้ไม่เห็นก็ไปศึกษาของท่านผู้รู้โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ครับผม
ท่านรู้ถึงตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ
ครับผม
ซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีพระภิกษุไปถามบ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมเช่นอุบาสกคนหนึ่งมาฟังเทศทุกวันเลยครับ ฟังเทศกลับไป กลับบ้านโดนวัวขวิดตายอย่างนี้
ครับผม
นะครับพระภิกษุบอกโอ้ไม่น่าเลยนะท่านทำความดีมาตลอด
อืม
ไม่น่าจะประสบเหตุอย่างนี้นะครับแต่พระพุทธเจ้าเล่าอดีตชาติให้ฟังว่าโอ้แต่ก่อนอดีตชาติท่านไปทำอะไรนะครับแม่โคตัวนี้เป็นอะไรมานะครับท่านบอกถึงจะไม่สมกับกรรมในชาตินี้แต่ว่าสมกับกรรม
ครับผม ครับ ครับ สมกับกรรมในอดีต
ในอดีตที่ท่านเคยทำมา
แม้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังต้องประสบเหตุอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
กรรมในส่วนของอดีตมาส่งผลให้ก่อน
ครับผม
นะครับ ส่วนกรรมปัจจุบันที่ทำก็จะไปส่งผลต่อไปดีในอนาคต
ครับผม
หรือแม้กระทั่งในอนาคตอันไกลก็คือพอตายไปแล้วท่านก็ได้รับผลกรรม ที่ทำก็คือได้ไปเกิดบนสวรรค์เลย
ก็ได้ไปเกิดครับ
นะครับ
ไปสู่สุคติ คำถามสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ คนเดินเหยียบมดตายโดยไม่ตั้งใจจัดเป็นกรรมใด กครุกรรม ขอุปฆาตกรรม คพหุลกรรม งกตัตตากรรม
ครับผม คำตอบในข้อนี้ก็คือกตัตตากรรม
ครับ
ก็คือกรรมที่สักว่าทำนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาอะไรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ส่งผลหรือก็จะส่งผลนิดหน่อยนะครับ
ส่งผลนิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องระมัดระวัง
ครับผมก็ต้องระมัดระวัง
จะทำอะไรต้องมีสติ
ครับ
คือถ้าเป็นมดเนี่ย กรรมก็จะนิดหน่อย คือจะน้อย แต่ถ้าแบบ
ครับผม
ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า เช่นทำปืนลั่นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไปโดนคนอื่น เสียชีวิตตายไปเนี่ย
ก็อาจจะ ครับ
กรรมก็จะ แรงขึ้นนะครับ
ครับผมก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้ตั้งใจมาทำกับเรามั่ง
ครับผม
นะครับ
ก็มันก็เป็นผลพวงจากการที่เราไม่ได้ใคร่ครวญพิจารณาให้ดี แล้วก็ ทำกรรมนั้นลงไป
ครับผม
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมีผลนะครับมีผลทั้งนั้น
มีผลทางนั้นนะครับไม่ว่า
ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนา แต่ว่าถ้าเราตั้งใจ บาปอกุศลมันก็ย่อมจะมีผลแรงมากกว่า
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจมันก็ ลดน้อยหย่อนลงไป แต่ที่จะไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มี
ครับผมไม่มีครับเพราะว่ากรรมทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในใจของเรา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับผม ฉะนั้นก็ขอ ให้ทุกท่านได้ไปศึกษา หัวข้อธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆบทเนี่ยล้วน เกื้อกูลต่อการเข้าถึงธรรม
ครับผม
เกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งนั้น ถ้าเราได้ศึกษาและก็ปฏิบัติ แม้เพียงบทเดียวก็สามารถที่จะทำให้เราไปสู่พระนิพพานได้
ครับ
ใช่ไหมครับ พระอาจารย์ฝากอะไรบ้างครับก่อนที่จะจบในวันนี้
ก็อยากจะฝากถึงนักเรียนทุกๆท่านนะครับว่า
ครับ
ธรรมะที่เราได้ศึกษามาก็ควรจะนำไปประพฤติปฏิบัตินะครับถ้าเราไม่มีเวลาที่จะมาศึกษาเกี่ยวกับ ธรรมศึกษาโดยตรงนะครับก็ควรจะดูโดยเฉพาะฝันในฝันนะครับ
ครับ ครับผม
รายการอนุบาลฝันในฝันวิทยาโดยเฉพาะช่วง Case Study นะครับ
ครับ
จะเป็นการสะท้อนนะครับการกระทำของมนุษย์ ผู้ทุกคนว่าทำมาแล้วนะครับทำกรรมประเภทนั้นประเภทนี้ประพฤติทำอะไรบ้างและส่งผลยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นข้อคิดให้เราได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อเรารู้หลักในการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตของเราก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับก็จะปลอดภัยในสังสารวัฏซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเราแล้วก็ผู้ที่เราเป็นตัวอย่างให้กับเขาโดยเฉพาะลูกหลานของเรา
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ เอาละครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงพอดี ก็ต้องขอเจริญพรลาญาติโยมไปแต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิชาธรรมวิภาค คงจะพอให้ท่านได้นำไปต่อยอดความรู้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากการขอให้ทุกท่านมีความสุขและสมหวังในการสอบนะคะ สวัสดีค่ะ